สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลครับผม วันนี้นะครับแมนก็จะมาทำที่ดินนะครับ ที่แมนได้ลงจากคลิปที่แล้วไว้นะครับ ว่าจะมี ที่ดินที่นานะครับ ที่จะจัดสรรแบ่งแยกเป็นแปลงเล็กๆนะครับ แล้วก็ราคาพอเหมาะพอดีนะครับ เพื่อที่จะมา ให้ได้ขายนะครับ ให้ท่าน ที่ต้องการและสนใจที่ดินเนื้อที่เล็กๆครับ แปลงเล็กๆ แล้วก็ราคาเล็กๆด้วยนะครับ ตอนนี้แมนก็จะเริ่มต้นจาก ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ผมบริเวณนี้ก็จะเป็นตัวอำเภอโนนไทยครับ บนถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์ของเราครับ ผมเป็นถนนสี่เลนเชื่อมต่อ จังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมเป็นถนนเส้นเกือบที่จะตรงเลยนะครับ วิ่งทางตรงอย่างเดียวเลยครับ ผมก็จะถึงชัยภูมิหรือว่ามาจากชัยภูมิก็จะถึง นครราชสีมาของเรานะครับ ตรงบริเวณนี้ครับผมเราก็จะสังเกตเห็นนะครับ เราก็จะมีโลตัสโนนไทยครับ อยู่ซ้ายมือในโลตัสก็จะมีพวก เค เอฟ ซี นะครับ หรือว่าสินค้าต่างๆครับผมในตัวอำเภอก็จะมีธนาคารทุกสาขาครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย หรือว่าจะเป็นสถานที่ราชการต่างๆครับ กรมที่ดินก็อยู่เยื้องๆกับ โลตัสใหญ่โนนไทยนี่เองนะครับผม ที่ดินของเราเป็นที่ดินจัดสรรครับ จะลงจากถนนเส้นนี้นะครับผมประมาณเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับผมที่ดินของเราก็จะห่างถนนเส้นนี้ประมาณ สอง กิโลเมตร มีทางเข้าทางออกอยู่ สอง ทางนะครับผม ทางเข้าที่หนึ่งจะอยู่ทางบ้านสาเข้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่ มีถนนดินนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวประมาณ สอง กิโลเลยทีเดียวครับผมส่วนทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ จะอยู่ทางบ้านโคกสวายนะครับ ทางเข้านี้ก็จะมีถนนคอนกรีตแล้วต่อด้วยถนนลูกรังครับ ผมเข้าทางบ้านโคกพรมนะครับ ผมก็จะใกล้กว่าครับ แล้วก็ใกล้บ้านเพื่อนบ้านมากกว่านะครับ จะเข้าออกสะดวกสบายมากกว่าครับผม และณตอนนี้นะครับแมนก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาทางบ้านสะเข้นะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นถนนดินค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเราเข้ามาทางบ้านโคกพรมนะครับ หรือว่าเราจะดูตามพิกัดนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นครับผมว่าบ้านคนนะครับ อยู่ใกล้ๆที่ดินของเราเลย ก็จะห่างที่ดินของเราประมาณ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ ที่ดินของเราก็จะติดถนนเส้นนี้เลยครับผม เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับ จะเป็นหมู่บ้านโคกพรมครับผมถึงหมู่บ้านสาเข้นะครับ เส้นนี้ก็ถ้าเป็นตรงข้ามนะครับ จะอยู่ตรงข้าม ห่างถนน สองศูนย์ห้า เพียงแค่ นิดเดียวเองครับผมถ้าตาม ทางก็จะประมาณ สอง กิโลนะครับ แต่ถ้าตัดมาจากถนนถึงถนนเส้นนี้นะครับ แมนว่าประมาณแค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเองครับผม และณตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมแมนก็จะ เริ่มขายที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ไร่ที่นาครับผมจะทำไร่ก็ได้หรือว่าจะทำนาก็ได้นะครับผม เพราะว่าเป็นที่เนินนะครับ ถ้าเป็นนาก็จะเป็นนาสูงสักหน่อยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับ เจ้าของที่ได้จัดสรรแบ่งส่วนเป็นแปลงเล็กๆครับผม ราคาพอเหมาะพอสมที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงทุกแปลงเลยนะครับผมที่ดินมีอยู่แปดแปลงครับผม ด้านหน้าที่ดินของเรานะครับ ก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านครับ ที่ขุดบ่อนะครับทำโคกไร่หนองนาโมเดลอยู่ครับผม ที่ดินของเราแปลงนี้ก็จะสวยมากครับผม ที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทุกแปลงเลยนะครับผมทิศตะวันออกติดถนนทุกแปลงครับ ถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนนลูกรังหินคุกนะครับรถเก๋งเข้าได้ครับผมรถปิกอัพเข้าได้มอเตอร์ไซค์เข้าได้นะครับถึงฝนตกก็ยังเข้าได้ครับผม ที่ดินของเราก็จะลงจากถนนคอนกรีตนะครับเพียงแค่เก้าร้อยเมตรเท่านั้น ด้านหน้าที่ดิน ก็กว้างไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตรทุกแปลงเลยนะครับทั้งแปดแปลงครับผมกว้างไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตรทุกแปลงครับ ที่ดินของเราก็จะเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านสวนหรือว่าจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับเพราะว่าที่ดินของเรานะครับจะมีเนื้อที่นะครับ พอเหมาะพอสมครับที่ดินทุกแปลงเนื้อที่จะไม่เกินสองไร่นะครับสามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับเพื่อให้ลูกหลานในอนาคตนะครับถ้าใครนะครับ ที่มีทุนน้อยนะครับหรือว่าทรัพย์น้อยนะครับก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับไว้เก็งกำไรได้หรือไว้เก็บไว้สำหรับให้เป็นมรดกของลูกหลานนะครับผมซื้อที่ดินครับผมดีที่สุดครับอนาคตที่ดินขึ้นครับราคาขึ้นครับผม ที่ดินมีมูลค่ามากกว่าทองคำนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับแมนก็จะขึ้นเนื้อที่ให้ชมเดี๋ยวนี้เลยนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแมนก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง เอ แปด นะครับ เอ หนึ่ง เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน แปดสิบแปด ตารางวาครับ เอ สอง หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบแปด ตารางวาครับ เอ สาม หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบหก ตารางวาครับ เอ สี่ หนึ่ง ไร่ แปดสิบหก ตารางวาครับ เอ ห้า หนึ่ง ไร่ สามสิบเก้า ตารางวาครับ เอ หก หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบห้า ตารางวาครับ เอ เจ็ด หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้า ตารางวาครับ ส่วน เอ แปด แปลงสุดท้ายนะครับ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวาครับผม เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวาครับ ตกไร่ละนะครับ เฉลี่ยไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทต่อไร่ครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม มีทั้งหมด แปด แปลงนะครับ เนื้อที่ก็ หนึ่ง ไร่กว่าๆไม่เกิน สอง ไร่นะครับ ราคาก็ตกไร่ละเฉลี่ยไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทต่อไร่นะครับ ส่วนเศษงานนะครับ เราก็เอาไปคูณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวานะครับผมเราก็จะได้ ราคายกแปลงไปเลยนะครับผม สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะใกล้ถนนคอนกรีต ใกล้เพื่อนบ้าน ใกล้น้ำไฟเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ ใกล้ถนนเส้นหลักสี่เลนของเราเส้น สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์นะครับ เพียงแค่ สอง กิโลเมตร ก็คือเข้าจากตรงข้ามโรงเรียนบ้านโคกพรมนะครับ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ และก็จะห่างโลตัสใหญ่โนนไทย เก้า กิโลเมตรครับ ตัวอำเภอโนนไทย เก้า กิโลเมตรครับ ห่างเซ็นทรัลโคราช สามสิบสี่ กิโลเมตร ห่างกรุงเทพมหานคร สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ที่ตั้งจะอยู่ที่ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองครับ และถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับผมที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายราคาถูกๆนะครับ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้ครับผม เดี๋ยวแมนก็จะขึ้นรูปนะครับให้ชมอีกครั้งครับผมสำหรับที่ดินแปลงแบ่งแยกนะครับผมแมนจะขึ้นให้ดูจนจบคลิปเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากท่านใดนะครับที่ดูคลิปแมนอยู่แล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็สามารถกดได้ครับหรือว่าเป็นผู้ชมรายใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปแมนหรือว่าที่ดินโคราชของแมนนะครับก็สามารถกดติดตามครับหรือว่ากด Subscribe แมนได้นะครับเผื่อด้านหน้านะครับหรือว่าครั้งหน้าครับแมนมีที่ดินนะครับที่น่าสนใจก็ สามารถรับชมได้ก่อนใครเลยครับผมและสำหรับวันนี้แมนคงต้องขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามการรับชมของแมนครับผม และสโลแกนของแมนนะครับของคนโคราชคำขวัญของคนโคราชก็คือผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนนะครับ ถ้าได้มาเยี่ยมชมโคราชหรือว่ามาเที่ยวโคราชนะครับ แมนก็ฝากซื้อของดีเมืองโคราชกลับไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ